ขนมผิงรูปหัวใจ ทำเพื่อให้เข้ากับเทศกาลในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ อีกขนมอร่อยที่ทำตามได้ง่ายๆ ทั้งส่วนผสมที่ไม่เยอะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญในการทำขนมคือเครื่องชั่งดิจิตอลของ Sunford ค่ะ เป็นเครื่องชั่งที่ใช้งานง่าย ชั่งตวงน้ำหนักได้อย่างแม่นยำ เริ่มจากชั่งน้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เติมกะทิอบควันเทียนลงไป หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ขึ้นตั้งไฟหรือเข้าไมโครเวฟนะคะ แค่พอเดือดแล้วคนให้น้ำตาลละลาย แล้วพักส่วนผสมของกะทิให้เย็นตัวนะคะ เตรียมไข่แดงหนึ่งฟอง สีผสมอาหารสีแดง กะทิที่เย็นตัวแล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายเติมแป้งมันที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ คนผสมและนวดส่วนนี้ให้เข้ากันค่ะ มาถึงตอนนี้ให้พักแป้ง โดยใช้พลาสติกแรปอาหารแรปไว้นะคะ ใช้เวลาพักแป้งที่ สาม ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ ซึ่งขนมผิงสูตรนี้ได้มาจากเพจครัวหัวไข่นะคะ ยังไงต้องขอบคุณเจ้าของสูตรด้วยค่ะ เมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วก็มาเตรียมอบได้เลยนะคะ นำแป้งที่พักไว้ออกมาบี้ให้เขาเป็นผงๆนะคะ แล้วมาอัดลงในพิมพ์รูปหัวใจค่ะ เรียบร้อยแล้วเอาเข้าเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ พักขนมให้เย็นก็พร้อมทานเนื้อขนมผิงเขาจะมีความกรอบละลายในปากหอมอร่อยค่ะ อีกความอร่อยที่ทำตามได้ง่ายๆ ยังไงไปลองทำทานกันดูนะคะ